สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะนำเสนอ อาการ แอร์ LG ปิดรีโมท คอยล์เย็นดับแต่ คอมเพรสเซอร์หรือคอยล์ร้อนไม่ดับนะครับ ยกเว้นเราเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ ก็จะดับ แต่เราเบรกเกอร์ขึ้นอีก คอมเพรสเซอร์หรือคอยล์ร้อนทำงานเลยนะครับ โดยที่เรายังไม่ได้เปิด รีโมทจาก คอยล์เย็นให้สั่งงานไปนะครับมาดูกันเลยนะครับว่า อาการเกิดจากอะไรนะครับ นี่คือบอร์ด ที่เห็นอยู่นี้คือบอร์ด LG นะครับ แอร์ LG นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ธรรมดานะครับไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ บอร์ดก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้คือบอร์ดอีกเครื่องหนึ่งครับ แต่บอร์ดของลูกค้าผม ถอดอะไหล่ตัวนี้ไปใส่ แล้วนะครับก็ทำงานเรียบร้อยนะครับ นี่คืออะไหล่ตัวที่ผม ถอดออกจากของลูกค้าอันนี้เขาเรียกว่า รีเลย์นะครับ นี่คือหน้าตารีเลย์นะครับสี่ขานะครับ เนี่ย ชัดไหมครับ ไม่ชัด นี่ ผมจะให้ดูชัดอันนี้ครับรีเลย์ครับ ก็จะมีของเก่าเขาจะมีบอกไว้อยู่นะครับ20 แอมป์250 โวลต์ AC นะครับ เวลาเรามาใส่ก็หามาใส่ก็ ดูที่ว่าเป็น AC หรือ DC ครับบางทีเป็น DC ไปก็ กระแสไฟเกินเดี๋ยวขาดนะครับ นี่ครับหน้าตาของรีเลย์ครับ คืออาการมันก็คือ พอเรา เอาเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บมันก็ทำงานปุ๊บคือมัน มีการผิดปกติอยู่ข้างในครับคือมันต่อเลยนะครับยังไม่ได้สั่งงาน บอร์ดพวกนี้ยังไม่ได้สั่งงานนะครับว่าให้คอมเพรสเซอร์ทำงานมันก็ อันนั้นเลยนะครับ ผมก็เลยถอดจากบอร์ดตัวเก่า อีกตัวหนึ่งของผมนะครับตัวนี้มันก็ยังเสียอยู่ ผมเลยถอด รีเลย์ตัวนี้ไปใส่บอร์ด ของลูกค้าก็ใช้งานปกติครับ สรุปก็คือตัวรีเลย์ตัวนี้เสียนะครับ ก็คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจและช่างมือใหม่นะครับ ถ้าเจอการแบบนี้ก็ แก้ไขได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับครับสวัสดีครับ